มาอะไรครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแต่เจ็บตรงที่ยังไม่มีอัปเดตไม่ นั่นเลยครับคุณผู้ชมตามนั้นเลยแต่ผมคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีอัปเดตเพิ่มเข้ามาเพราะผมรู้มาว่าเมื่อสิบเอ็ดวันที่แล้วตัวเกมมีความเคลื่อนไหวพูดง่ายๆนั่นก็คือตัวเกมมีการอัปเดตใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วครับคุณผู้ชมแต่ยังไม่ใช่อัปเดตแบบสาธารณะ ครับ <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นตัวที่ผมจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูในวันนี้ก็อยู่ตรงหน้าของคุณผู้ชมแล้วครับนั่นก็คือกบ มันคือกบนั่นเองคุณผู้ชมแอบแอ <laughs> กบตัวนี้ผมเคยเล่นไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับแต่ตอนนั้นเล่นอีก map หนึ่งในวันนี้ผมขอเอากบตัวนี้มาลองเล่นใน map มหาสมุทร map นี้ดูหน่อยเออและผมจำได้ว่ากบตัวนี้มันควบคุมค่อนข้างลำบากจากความลำบากอาจจะเป็นความลำคาญของผมนะไม่ใช่ของคุณผู้ชม <laughs> นี่ขนาด stat เริ่มต้นยังน้อยเข้าขั้นวิกฤตแถมกบตัวนี้เป็น skill ตัวละครของอีก map หนึ่งแต่ผมเอากบตัวนี้มาเล่น map นี้โอ้โห อร่อย ก่อนจะไปเริ่มเล่นกันผมขอพาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลบวกกับขอทำใจสักครู่ วิกิพีเดียสารานุกรมเสรี กบเป็นอันดับของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอันดับหนึ่งใช้ชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอนุลามีรูปร่างโดยรวมคือเป็นสัตว์ไม่มีหางเพราะกระดูกสันหลังส่วนหางได้เชื่อมรวมกันเป็นชิ้นเดียวยาวมีไม่เกินเก้าป้องมีขาหลังยาวจากการยืดของกระดูกทิเบียกับกระดูกฟิบูลาและของกระดูกแอสทากากัสอ่ะเริ่มยากละ <laughs> กับกระดูกแคลเนียมโดยมีส่วนเชื่อมติดกันและเต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อแข็งแรงเพื่อใช้ในการกระโดดมีส่วนหัวที่ใหญ่และแบนราบปากกว้างมากข้อมูลส่วนนี้เป็นข้อมูลทั่วไปซึ่งคุณผู้ชมอาจจะรู้กันอยู่แล้วแต่ตัดมาที่ข้อมูลส่วนนี้ครับซึ่งผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ากบเป็นสัตว์ที่ถือกำเนิดมาแล้วสองร้อยล้านปีก่อนและเป็นสัตว์ที่อยู่รอดพ้นจากการ บิ๊กแบงระเบิดส่งผลให้หินมณีหกเม็ด คนละเรื่อง <laughs> จากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เมื่อหกสิบห้าล้านปีก่อนที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ เข้าไปดูในเกมกันเลยจะเอตัวเองกลับมาแล้วครับท่านอานี่นี่ยังไม่ทันไปไหนโอ้โหตีลังกาโชว์ไปสองสามที เห็นกันแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมผมบอกแล้วว่ามันบังคับยาก <laughs> เพอเพออะตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องเอาตรงไหนไกลขอลงไปเอาดาวทะเลตรงนี้ก่อนโอ้ยนี่ดาวทะเลมันขยับหนีผมหรือว่าผมขยับหนีดาวทะเลเอง อันนี้น่าสงสัย นั่นแหละนั่นแหละได้แล้วคุณผู้ชม โอ้ แม่ นี่ขนาดยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยผมก็ท้อซะแล้วอ่า อีกสองชิ้นหาย มาเอาชิ้นใหม่ตรงนี้ก็ได้โอเคนั่นแหละสวยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบดูดเข้ามารีบดูดเข้ามาก่อนที่มุมอ่า ครับ
A few moments later.
เล็งดีๆคุณผู้ชมเล็งดีๆนี่เลเวลสอง ดูท่าคลิปนี้เหนื่อย เริ่มดีคุณผู้ชมเริ่มดีนี่ง่ายๆครับชิ้นนี้โอเคเหมือนผมจะพอจับจังหวะได้แล้วคุณผู้ชมว่ามันจะต้องเล่นแบบไหนกบตัวนี้นี่โอเคพุ่งเหลาพุ่งเหลา ข้อควรระวังสำหรับการพุ่งไปข้างหน้าของกบตัวนี้นั้นมีอยู่สองข้อด้วยกันคุณผู้ชมข้อหนึ่งคือห้ามชนเพราะถ้าชนเราจะเป็นแบบเมื่อกี้นี้ข้อที่สองห้ามกด ดับเบิลยู ค้างผมว่ากด ดับเบิลยู ค้างเมื่อไหร่กบตัวนี้มันจะเลี้ยวทันทีอ่ะโอเคเลเวลสามผมขอลองกับแมงป่องทะเลตรงนี้หน่อยนี่เปิดก่อนได้เปรียบโอ้เปิดก่อนได้เปรียบแต่มันเปิดที่หลังดันชนะ <laughs> ผมกลับไปเกิดใหม่มาแล้วคุณผู้ชมเลเวลหกนะครับผมขอไปลองกับพี่ไหลขยันพางดูหน่อยกันแล้วกันพอดีว่าปลาไหลพวกนั้นมันชอบพรางตัวผมขอเลย ผมขอเลยผมเลยขอตั้งชื่อนี้ให้เลย คิดว่าเนียนใช่ไหมคิดว่าเนียนใช่ไหมผมหาอยู่ตั้งนานอ๋อ มันล่อผมแล้ว <laughs> ปกติมันไม่สู้แต่ทำไมครั้งนี้มันสู้ เข้าไปสู้แต่ดันโดนสู้กลับ คลิปนี้ผมว่าเราควรจะต้องเริ่มกันที่เลเวลสิบเออครั้งนี้เข้าข้างหลังไม่เข้าข้างหน้าเพราะไม่รู้ว่าใช่ตัวที่กินผมไปเมื่อกี้หรือเปล่า <laughs> ก็มีความเป็นไปได้เพราะตรงนั้นกับตรงนี้ไม่ห่างกันมากเลเวลสิบเอ็ดคุณผู้ชมนี่ขอรับไปละครับ ทีนี้ก็ถึงตาพี่แล้วอาจารย์เอ๋หันหลังอยู่
อาจารย์ตัวเอง
ไม่อ่ากัดไม่โดนโดนมันเล่นอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเข้าทีละสิบสามหูยหู รีบเลยคุณผู้ชมรีบเลยแถวนี้มันดงฉลามโอเคได้มาสิบสองเวลนะครับเพนสิคุณผู้ชมอยู่ทำไม เออเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมผมจำได้ว่าจุดนี้มันเป็นจุดฟาร์มเลเวลชั้นดีกันเลยทีเดียวเชียวแต่ทำไม หรือผมมาผิดวันคุณผู้ชมหรือผมต้องมาวันอื่นอะไรอ๋อตรงนั้นมีสามตัวก็พอได้อยู่ <laughs> มาลองดูกันนี่อ่ะอ่ะอ่ะไม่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 มันสู้ผมกลับอีกแล้วคุณผู้ชมมันสู้ผมกลับย่า ขอทีละตัวเอาได้อยู่ยังได้อยู่ ตัวสุดท้ายคุณผู้ชมขอยี่สิบแล้วแหมนิดเดียว แมวน้ำเอ้าหวานไปจะคาดพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี่เหมือนผมจะเห็นตัวอะไรว่ายตามมาโอ้โห ตัวบาเริ่ม อ่าโดนเล่นแล้ว ตัวที่ผมว่ายตามมันไม่ได้ว่ายหนีผมสินะดูท่าแล้วคงหาทางกลับรำอยู่ วานเพชฌฆาตสงสัยต้องใช้สักสามสิบเวลแต่ตัวเนี้ยยี่สิบก็พอ ผู้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นฉลามหัวค้อนแต่ใช้ตอกตะปูไม่ได้จะแย่งผมเหรอมาผมให้สองเลยมาเอาสิ <laughs> โอเคขออีกตัวละกันนะครับนี่สวยได้มาอีกอ่าสงสัยต้องเอาอีกตัว <laughs> โอเคหมดแล้วนะหมดแล้วนะพอก่อนยี่สิบห้าเวลแล้วเพราะตอนนี้เราอาจจะตกเป็นเป้าอยู่ก็เป็นได้ เมกาโลดอนไม่รู้แต่โดโลดอนอยู่ตรงหน้าผมเองคุณผู้ชมหมาหลุดเดี๋ยวก่อนจะไปไหนโอ้ยนิดเดียวก็ไม่ให้ ครั้งนี้แหละไม่ปล่อย เพื่อความอยู่รอดแบบครบสามสิบสองผมจึงต้องยอมปล่อยโดโลดอนตัวเมื่อกี้นี้ไปเพราะถ้าไม่ปล่อยผมคงได้อร่อยสำหรับเมกาโลดอน อ่ะนี่เจอวานเพชฌฆาตแล้วผมกลับมาแล้วขอเปลี่ยนจากโดโลดอนตัวเมื่อกี้นี้มาเป็นวานเพชฌฆาตตัวนี้แทนเลเวลยี่สิบห้าขอหมับเข้าให้คุณผู้ชมนี่ damage เข้าทีละห้าสิบห้าครั้งนี้ไม่เป็นแบบครั้งก่อนอย่างแน่นอนเพราะเหมือนพี่จะหันมากัดผมไม่ได้ <laughs> ได้มาสามสิบเอ็ดเวลนะครับคุณผู้ชมเอาละครับก่อนที่เราจะไปโซนดึกดำบรรพ์ผมขอไปโซนปัจจุบันกันก่อนแต่ดูท่าแล้วตัวนี้คงไม่อยากอยู่ปัจจุบันสงสัยอยากกลายเป็นอดีตเพราะฉะนั้นผมก็สนองให้ เจอตัวเองเจอจ้า เลเวลสามสิบแปดผมขอเช็คอีกทีคุณผู้ชมนี่ นี่คือเราสามารถเล่นกับฉลามขาวได้แล้วแต่ดูท่าตัวเมื่อกี้นี้มันคงไม่ใช่ขนาดเท่าเดิม <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เราก็มาโซนดึกดำบรรพ์กันเลยมาสติ๊กโซโซรัสยังไงอ่า ไม่รอดคุณผู้ชมเอาซอสมาเอาซีอิ๊วมา ซอสกับซีอิ๊วไม่ต้องละคุณผู้ชมเพราะดูเหมือนว่าเราคงจะต้องใช้ยาแดงกันแทน สองตัวยังพอทนแต่สามตัวผมจะไม่ทน <laughs> ดีนะที่มันหยุดอยู่ที่สามตัวถ้ามีตัวที่สี่เพิ่มเข้ามาโอ้โหยาแดงก็คงไม่ต้องเพราะเกิดใหม่แน่ๆพอนะพอพอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะมีตัวผิดคิวคุณผู้ชมยังไม่ถึงคิวจะออกมาทำไมอา ดูถ้าจะถึงคิวผมจะโดนมันเล่น ผมไม่ยอมโดนเล่นหรอกคุณผู้ชมไม่นะผมจะต้องเล่นหวานสเปิร์มตัวนี้ให้ได้ เรียบร้อยแล้ว อยู่ๆก็ได้เจอกันเร็วกว่าปกติไม่รู้ว่าหลงฝูงหรือว่า จี พี เอส พาหลงเอาเหมือนว่าเราจะดูดปลาเกาะได้เลยคุณผู้ชมตอนแรกผมก็นึกว่าเราจะต้องโอ้โหไปฟาร์ม เราต้องเคลียร์กันเราต้องเคลียร์กัน คือผมเชื่อว่าวิญญาณวานสเปิร์มมันออกจากร่างแล้วเมื่อกี้นี้แต่ร่างกายมันยังขยับมันเลยกัดผมตาย
Over one month later.
วานสเปิร์มคงต้องหกสิบบวกส่วนเมกะโลดอนคงต้องแปดสิบขึ้น <laughs> เนี่ยขนาดเลเวลเจ็ดสิบเลือดยังขึ้นมาแค่พันเดียวโอ้ยหัวจะปวดคุณผู้ชมเอาสิอย่านะอย่านะวิญญาณออกจากร่างแล้วปากอย่าขยับ <laughs> อ่าหันไปกินเนื้อแป๊บเดียวหันมาอีกทีโดนมันเล่น เลเวลแปดสิบเอ็ดตัดภาพมาที่เมกะโลดอนตัวนี้ นี่ทุกวันนี้ผมก็ยังคิดว่าเมกะโลดอนมันมันเก่งที่สุดนะคุณผู้ชม อีกสักครั้งไหมอีกสักครั้งไหมนี่แน่โอ้โอเค damage สี่ร้อยนะครับแหมกัดผมน้อยจริงๆผมว่าคลิปต่อๆไปบอสตัวแรกที่เราควรจะมาลองเลยนั่นก็คือตัวนี้แหละ <laughs> ไล่ตามระดับความยากไปเลยคุณผู้ชมอ่อนสุดเมกะโลดอนระดับกลางวานสเปิร์มระดับยากที่สุดพ็อกนาโทดอน ตามนั้นเลย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมพอดีผมหาพ็อกนาโทดอนไม่เจอ เอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า ย่าอ่ะกดปุ่มผิดย่าเอา ย่า บ๊ายบายจ้า